还要呃五秒
五秒
五秒
เออเมื่อกี้ที่เราเรียนไปอะค่ะ ก็จุดๆอะใช้ก็มันได้นะห้าวิเองก็ถึงแล้วไงเห็นไหม五秒就到了
五秒五秒
อืม
五秒
五秒就到了
อ๋อ就到了
对到到แปลว่าถึง
就อ๋อ就到了就就到了
อืม 对到แปลว่าถึง
就到了
อือหือ
ใกล้จะถึงแล้ว
对五秒就到了หรือไม่ก็十秒就到了三十秒就到了เห็นไหมสามสิบวิก็ถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้จิ้วได้ในหลายๆบริบทที่เราต้องการจะสื่อโดยการใช้ก็นะ
เอ่อต่อไปเอ่อ什么时候银行开门
อืม อินหังมาก่อนค่ะประธานต้องมาก่อน
银银行什么时候开门
开门
开门
อืม
เอ่องั้นก็ต้องบอกว่า
เปิดเมื่อไหร่คะเปิดกี่โมง
ก็ต้องอิมหัง
เออ
อิมหัง
อินนอนหนูนะอิน
อินหัง
อืม
อินหังเอ่อซานซื่อเหมียว
หืม
ค่ายอีกสามสิบวินาทีค่ายเย่
ถ้าอีกถ้าอีกต้องเป็นทำไมคะหายโยยังมีใช่
หาย หายต้องเอาอะไรขึ้นหายอยู่
อ่า 还有三十秒就开门了
อิน เดี๋ยวนะต้องเป็น
还有三十秒就开门了ยังมีอีกสามสิบวิก็เปิดแล้วแต่ในความเป็นจริงเราไม่ใช้แบบนี้นะจะบอกก่อนอีกสามสิบวิเปิดแล้วคือเวลาเราดูเวลาเราไม่มีใครไปดูวินาทีเก็ตไหม <laughs> เพราะฉะนั้นวินา
อันนี้
วินาทีเราจะไม่ใช้บริบทแบบนี้ค่ะเราใช้บริบทแบบอ่ะให้สามวิตอบอะไรอย่างเงี้ย我给你三秒
อ๋อ
我给你三秒ฉันให้เธอสามวิ你回答เธอตอบมาอะไรเงี้ยอย่างเช่น我给你十秒把这杯水喝完ไหมฉันให้เธอสิบห้าวิดื่มน้ำอันนี้ให้หมดอะไรประมาณเนี้ยที่มันแบบเหมือนคนไทยเลยค่ะแต่ถ้าแบบบอก
เหมือนเล่นเกม
ด้วยหรือไม่ก็พูดแบบในทางแบบเหมือนคนไทยเลยแต่ไม่ใช้ในการบอกเวลาแบบนั้น
อ่ะฮะ
อืมอันนี้เปลี่ยนให้หน่อยชื่อหน่อยเปลี่ยนเป็นเวลาเลยกี่โมงเปิดกี่โมง
ต้องบอกว่าอะไรอ่ะ
几点บอกไม่บอกไปว่าเอาเวลาขึ้นมาสักสักเวลาหนึ่งเปิดกี่โมงดี
เปิด ปาเตียน
ปาเตียนอืม
แปดโมง ปาเตียนปัน
ปาเตียนเลยนะ
ปั้น ปาเตียนปั้น
อืม
ต้องบอกว่าอะไรหายอยู่หายอยู่ปาเตียนปั้น
ถ้าเกิดว่าเป็นเวลาไม่ต้องหายอยู่
อ๋อก็คือแปลว่า อินฮั่นอินฮั่นปาเตียนปาเตียนปั้นไข่เย่
อินอินหัง 银行八点半开业ถูกต้อง เห็นไหม อันนี้คือวิธีการใช้ นะแต่ถ้าเกิดว่าแบบอุ้ยอีกห้านาทีอีกสิบนาทีอย่างเงี้ยก็还有十分钟就开门了还有十分钟开业了อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าการที่เราถามว่า什么时候开业หรือว่า什么时候开门น่ะมันเหมือนเป็นการต้องการรู้เวลามากกว่าว่าเขาเปิดกี่โมงหรอ
อ๋อ
อืมเขาแบบ ปิดเมื่อไหร่เปิดเมื่อไหร่อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมน่าจะเป็นแบบนั้นนะ เออเก่งมาก
ไม่รู้จะแต่งอะไร
แต่ก็ได้อยู่นะเก่งเก่งค่ะเก่ง
เดี๋ยวนะต่อไปเอ่อ你快到了
อืม
没有
你快到了没有เออ
คุณใกล้จะถึง เอ่อซา ซาปูอีกอะ อีกซาปูซาปูตัว
差差差
ถูกไหม
差不多差不多ใช้ได้ค่ะ
ซาซาปูตัวซาปูตัวซื่อฝนจงซานซื่อเหมียว
อืม 差不多差不多แล้วนะเห็นไหมอันนี้ก็เหมือนกัน
ไม่รู้ ซา
เราจะไม่ใช้เหมียว
ซาปู
<laughs> จริงๆถ้าเป็นนาทีใช้ได้เลย差不多五分 เนี่ย
คือไม่รู้จะแต่งอะไรเป็นเหมียวอ่ะ
เข้าใจเข้าใจเพราะว่าเราคิดไม่ออกไงคะเพราะบางทีเวลาเราใช้อ่ะเหมียวมันไม่มือ เราไม่ได้ต้องการเอาไปใช้ในการประโยคเนาะแบบยาวๆเพราะเวลาเราไม่ได้ดูวิอยู่แล้วอะวิมันเป็นแค่แบบเป็นเศษน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะเข้าใจ แต่ก็รูปรูปแบบประโยคถูกต้องนะคะเอานาทีไปใช้ก็ถูกแล้ว差不多五分就到了อะไรเงี้ยประมาณห้านาทีก็ถึงแล้ว差不多十分就到了อะไรเงี้ยได้เลย นะคะแต่เหมี่ยวที่เราบอกไปว่าเราไปใช้ในกรณีแบบเหมือนคน